สิ่งที่ทั่วโลกสนใจเป็นพิเศษ นั่นก็คือเรื่องของ AI แล้วก็เทคโนโลยี ซึ่งในเรื่องของ Data Center เราก็เห็นแล้วว่า Google มาลงทุนกับเรานะคะ ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ 10 วันที่แล้วนะคะ ก็ Data Center เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ กรุงเทพธุรกิจได้มีการจัดงาน ASEAN Economic Outlook 2025 นะคะ แล้วก็ได้มีท่านนายกรัฐมนตรีค่ะ แพทองธารชินวัตรเดินทางไปเป็นประธานแล้วก็ได้กล่าวปาฐกถาพิเศษด้วย ก็ได้ฉายโอกาสนะคะของประเทศไทยที่จะสามารถดึงดูดการลงทุนจากทั่วโลกเนี่ยมาสู่ภูมิภาคได้
ครับ ซึ่งแน่นอนว่าก็มีการฉายวิสัยทัศน์นะครับ โดยเน้นไปที่เรื่องของการลงทุนทางด้าน AI Data Center นะครับ แล้วก็ทางด้านของกรุงเทพธุรกิจก็จัดงานนี้ขึ้นมาเมื่อวานนี้นั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ท่านนายกก็มานะครับ
ทีนี้เนี่ยก็เลยจะพามาดูนะคะในส่วนของ 4 จุดแข็งหรือว่า 4 โอกาสของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนด้วยในการที่จะดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนเข้ามาได้ นายกอิงเห็นอะไรกันบ้างสำหรับโอกาสไทยและอาเซียนอันดับแรกเลยเนี่ยบอกว่าอาเซียนเองรวมทั้งไทยด้วยเนี่ยเราต่างยึดมั่นในสันติภาพและความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันตรงนี้จึงเป็นจุดแข็งค่ะในการที่จะให้
ครับ
ทางด้านของอาเซียนเนี่ยเป็นพื้นที่กลางในการเจรจาสันติภาพและไทยเองก็สนับสนุนให้เป็นเช่นนั้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยได้เคยเห็นการใช้พื้นที่ในอาเซียนนะคะในการเป็นเวทีเจรจาระหว่างอเมริกาและจีนแบบนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วนอกเหนือจากนั้นค่ะนายกแพทองธารก็ยังได้กล่าวถึงการที่ไทยเนี่ยสนับสนุนเรื่องการสร้างสันติภาพในเมียนมาด้วยต่อมาก็คือการที่อาเซียนและประเทศไทยนะคะมีนโยบายส่งเสริมสิ่งแวดล้อมที่ชัดเจน
ครับ ครับ Carbon Neutrality ภายในปี 2050
นะเป้าหมาย
แล้วก็เตรียมแผนที่จะรับมือจากภัยพิบัติทางธรรมชาติต่างๆ โดยเฉพาะเหมือนกับช่วงนี้ที่กำลังเกิดขึ้นนะครับ
นี่คือสิ่งที่นายกบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องมาจัดเตรียมแผนในเรื่องนี้ในลำดับต่อๆไปด้วยนะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะด้วยต้องบอกว่าพื้นที่
ครับ
ภูมิศาสตร์เนี่ยเหมาะสมในการที่จะเชื่อมโยงไปยังภูมิภาคต่างๆก็เลยมองเห็นโอกาสในการเชื่อมโยงภาคการขนส่งค่ะแน่นอนเรามีโครงการเมกะโปรเจกต์นะแต่ว่าอะไรอยู่ในกระบวนการเริ่มต้นก็คือแลนด์บริดจ์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็ยังมีการขนส่งอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางรางทางอากาศต่างๆ
อ๋อ ทางบก มีครบนะครับ
ใช่
ก็เพิ่มโอกาสส่งสินค้าไปยังประเทศจีนได้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่เรามีรถไฟไทยจีนความเร็วสูงใช่ไหมครับที่เชื่อมต่อกับประเทศต่างๆ
ใช่ใช่ ค่ะ
ช่วยให้เกษตรกรไทยมีรายได้เพิ่มขึ้น ไทยก็จะเป็นแหล่งความมั่นคงทางอาหาร ผสานข้อมูลร่วมกับ AI
จะเอา AI อ่ะมาจับนะเอา AI มาพัฒนานะเพื่อให้ไทยเนี่ยสามารถเป็นประเทศที่เป็นความมั่นคงทางอาหารให้ได้ของทั่วโลกเลยและเราก็จะส่งเสริมการเป็นครัวโลก
ครับ เป็นครัวของโลก ใช่ครับ
นี่คือสิ่งที่นายกบอกว่าเอา AI มาช่วยการเกษตรได้ด้วยยังไม่พอนะคะอีกหนึ่งจุดแข็งที่นายกมองเห็นก็คืออาเซียนเนี่ยเป็นกลุ่มที่เติบโตสูงค่ะโดยระบุว่า
ครับ
อาเซียนเองมีขนาดเศรษฐกิจถึง 36 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ
119 ล้านล้านบาท
ใช่ค่ะ
โตปีหนึ่งนี่ 4-5% ใหญ่ติดอันดับ
ต่อปีเลย
1 ใน 5 ของโลก ขนาดประชากรนี่
ใช่
670 ล้านคน สามารถรองรับการลงทุนได้ครบทุกสถานการณ์เนี่ยหมายความว่าจะลงทุนทางโลจิสติก AI Data Center จะลงทุนทางโรงงานอุตสาหกรรมเรามีได้หมด
ทุกสถานการณ์ในที่นี้เนี่ยก็หมายถึงสถานการณ์ geopolitics ด้วยนะ
ใช่
ทั่วโลกเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่พื้นที่ในอาเซียนของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะสงบ แล้วก็มีเสถียรภาพอะที่พร้อมที่จะรับการลงทุน เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกว่าในภูมิภาคเนี่ยมีการเติบโตของ GDP อยู่ในเรทสูงนะติด1ใน5นะมีการเติบโตอย่างมากแล้วก็เลยมากางให้ดูกันหน่อยคุณผู้ชมว่าในประเทศที่เป็นประเทศฐานการลงทุนเนี่ยเทียบกันสัก7ประเทศในอาเซียน
ครับ
ใครน่าสนใจแค่ไหนและมีอัตราการเติบโตแค่ไหนและไทยอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเอาทีละประเทศก่อนเดี๋ยวไทย คุณผู้ชมน่าจะมองหาประเทศเอ๊ะไทยอยู่ตรงไหนดันไปอยู่ท้ายสุดซะด้วย
เอ๊ะ ท้ายตารางเลย
เริ่มที่เวียดนามก่อนว่าเวียดนามเนี่ย Q1 โตไป 5.6 Q2 ทะลุไป 6.9 เฉลี่ยทั้งปีมีการคาดการณ์จากหลายฝ่ายอยู่ที่ระหว่าง
ค่ะ
6 ถึง 6.5 นะครับก็ค่ากลางประมาณ 6.2 6.3 เนี่ยแหละกัมพูชาเนี่ยบวก
อืม
5% คาดการณ์ Q2 บวก 5 ค่าทั้งปีบวก 5.6 แต่กัมพูชาเนี่ยมีเรื่องของเงินเฟ้อที่เกิน 5% อยู่
อืม
ส่วนอินโดนีเซียเนี่ยอันนี้ของจริง เพราะว่าอินโดนีเซียเป็นแหล่งเงิน FDI เยอะมากๆที่เข้าไปที่นั่น
ค่ะ
และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่เป็น safe haven ที่หลายประเทศจับตามองบวกไป 5% ทั้ง 2 ไตรมาสเลยนะครับเฉลี่ยทั้งปีน่าจะ
อืม
5.2 ส่วนมาเลเซียเขาเติบโตด้วยฐานที่แข็งแกร่งของเขาอยู่แล้ว
ใช่
4.2 แต่ Q2 นี่พุ่งไป 5.9 เฉลี่ยทั้งปี 4-5% สปป.ลาวเราต้องเข้าใจสถานการณ์เขาก่อนว่าปัจจุบันเศรษฐกิจเขาโต
ค่ะ
4.7 ก็จริงแต่เงินเฟ้อเขา 20-30% นะครับ
อืม
ส่วนสิงคโปร์เนี่ยนะครับก็เป็นประเทศที่โตอยู่ในฐานเฉลี่ย 2-3% ต่อปีอยู่แล้ว
อืม
มาดูพี่ไทยเราหน่อยพี่ไทยเรา Q แรก 1.5% Q2 2.3%
คาดการณ์ทั้งปีก็น่าจะอยู่ที่ค่ากลางเหมือนกันนะคะ 2.5 บางคนเนี่ยก็แอบลุ้นอยู่กับมาตรการต่างๆที่ออกมาว่าน่าจะได้ไปสัก 2.8 2.9 ไหมนะ คือถ้าดูตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าประเทศที่เป็นฐานในการเป็นฐานผลิตเนาะตั้งโรงงานอะไรต่างๆเนี่ยน่าสนใจตอนนี้เนี่ยอันดับแรกแน่นอนเวียดนาม และอย่างที่บอกอินโดนีเซียที่คุณบอกไปเนี่ยตอนนี้อินโดแซง
ใช่
ในเรื่องของเงินลงทุนโดยตรง
นี่ ขนาดเขากำลังจะย้ายเมืองหลวงนะไปนุสันตารานะเขายังได้ขนาดนี้
เพราะฉะนั้น ประเทศไทยท้ายตาราง
ไม่เป็นไร
เราต้องงัดจุดแข็งของเราเนี่ยไปสู้ให้ได้นะคะว่าเราจะปรับเราจะสู้อะไรกันอย่างไรและหนึ่งในนั้นค่ะที่นายกแพทองธารบอกมาว่าเราจะชูเรื่องนี้และเริ่มเห็นการลงทุนจากบริษัทต่างชาติกันแล้วนั่นก็คือเรื่องของ
ครับ
AI เรื่องของ Data Center ไปฟังวิสัยทัศน์ด้านนี้นะคะของนายกแพทองธารกันค่ะ
ตอนนี้เองนะคะก็สิ่งที่ทั่วโลกสนใจเป็นพิเศษนั่นก็คือเรื่องของ AI แล้วก็เทคโนโลยี ซึ่งในเรื่องของ Data Center เราก็เห็นแล้วว่า Google มาลงทุนกับเรานะคะที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อเกือบ10 วันที่แล้วนะคะก็ Data Center เนี่ยเป็นสิ่งที่ทั่วโลกให้ความสนใจอย่างมาก พอดิฉันได้นำเรื่องนี้ไปเล่าต่อว่า Google ได้มาลงทุนกับเราแล้วนะ 1 billion อย่างนี้ เขาก็บอกว่าจริงๆแล้วมีอีกหลายบริษัทที่อยากจะมาลงทุนเรื่อง Data Center เช่นกัน เพราะว่าบางทีเนี่ยที่แต่ละประเทศนะคะมีความขัดแย้งกันเกิดขึ้น เขาก็อยากจะเก็บฐานข้อมูลไว้ในประเทศอื่นๆ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดนะคะ เราก็เลยเล่าให้ฟังว่ามีการลงทุนเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็บอกว่า ประเทศไทยมีแนวโน้มไปทางไหนอีกบ้าง มีการโฟกัสเรื่องไหนอีกบ้างที่เกี่ยวกับเรื่อง AI เรื่อง Data Center เราก็บอกว่าเรากำลังทำในเรื่องของ Semiconductor ด้วยนะคะ แล้วก็ รวมไปถึงการ ต้องเตรียมตัวไว้เผื่อการผลิตต่างๆ ที่บริษัทใหญ่ๆอยากจะมาผลิตในบ้านเมืองของเรา เช่น ไม่ว่าจะเป็น Google ที่อยากจะผลิตของต่างๆ เราก็อยากจะดึงการลงทุนจากบริษัทใหญ่ๆพวกนี้ให้มาลงทุนที่ประเทศไทย เพราะจริงๆประเทศไทยเรายังมีศักยภาพอีกเยอะที่สามารถทำเรื่องพวกนี้ได้ แล้วรัฐบาลเองก็มองต่อค่ะว่าถ้ามีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้นจริง ๆ มันก็จะนำไปถึงการเกิดการจ้างงาน การสร้างงานใหม่ ๆ เกิดขึ้น มีอาชีพใหม่ ๆ ที่บางทีอาจจะยังไม่มีในประเทศไทย ก็สามารถเกิดขึ้นได้เช่นกัน ถ้าเราดึงการลงทุนเหล่านี้จากทั่วโลกมาค่ะ
นี่นะคะนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันค่ะบอกว่าทั่วโลกเนี่ยมีความสนใจในเรื่องของการลงทุนอยู่แล้วนะโดยในเรื่องของ
ครับ
Data Center แล้วก็ AI และของไทยเราเนี่ยเพิ่งจะมีการประกาศการลงทุนจากบริษัท Google และในเวทีที่นายกเพิ่งไปมา ACD
ACD มีความสนใจเข้ามาลงทุนในไทยเยอะเหมือนกัน
นายกบอกก็ไปคุยกับผู้นำที่นู่นนะหลายประเทศก็ปรากฏว่าสนใจจะมาลงทุนด้านนี้ AI Data Center กับประเทศไทยเช่นเดียวกันทีนี้เนี่ยนั่นคือสิ่งที่นายกได้ฉายวิสัยทัศน์นะคะแล้วก็ได้ส่งนโยบายมอบไปด้วยรัฐมนตรีพาณิชย์ค่ะคุณพิชัยนริพพันธ์
ครับ
ก็ได้มาเปิดเผยเหมือนกันเพราะไปด้วยไปประชุม ACD ด้วยกับนายกแล้วก็กลับมาว่าเร่งในการดำเนินการสิ่งเหล่านี้
ใช่
นะ
ครับก็จะมีการเสนอคือไปเสนอมาแหละว่าอยากจะให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ตั้งเป็นศูนย์กลางของ Data Center ให้กับประเทศต่างๆใช้จุดเด่นที่ไทยเป็นพันธมิตรกับทุกประเทศคือเรามีจุดเด่นเรื่องนี้ไงเราเป็นมิตรกับทุกคนทำให้ข้อมูลที่มาจัดเก็บใน Data Center ในประเทศไทยจะมีความปลอดภัยแน่นอนและยังคงพัฒนาเรื่องของ AI ได้อย่างต่อเนื่องอีกด้วยนะครับ
คือใช้จุดแข็งในเรื่องของการที่เราไม่ทะเลาะกับใครแล้วก็
และเป็นศูนย์กลางภูมิภาคด้วย
เราจะได้เห็นนะความกังวลในเรื่องของข้อมูลเอาแบบชัดๆเลยอเมริกากับจีน
ถูกต้องครับ
ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่แอปพลิเคชันบางแอปพลิเคชันในบางประเทศไม่ให้ใช้โทรศัพท์มือถือในบางประเทศไม่ให้ใช้แบบนี้เป็นต้นเพราะเขาห่วงในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลกับ Data ต่างๆคุณพิชัยบอกว่าไทยใช้เรื่องนี้แหละเราไม่ทะเลาะกับใครเพราะฉะนั้นเก็บข้อมูลที่เราสิ ปลอดภัยแน่
ไม่หลุดไม่รั่ว
จุดแข็งอื่นๆนะคะที่ list กันออกมาเนี่ยจากการให้สัมภาษณ์ของคุณพิชัยนะมีอย่างอื่นอีกด้วยอะไรกันบ้างมาดู
คืออย่างที่บอกไงเราอยู่ตรงกลางเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับ
พื้นที่
มีความมั่นคงปลอดภัยความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติต่ำอันนี้หมายถึงจุดที่ตั้ง Data Center นะเขาต้องทำการดูมาแล้วส่วนมากจะอยู่พื้นที่ที่สูงหน่อยนะครับโครงสร้างพื้นฐานที่มีคุณภาพสูงประชาชนจำนวนมากเข้าถึงอินเทอร์เน็ตมีความเข้าใจเรื่องเทคโนโลยีทุกคนใช้อินเทอร์เน็ตได้มีกฎระเบียบรองรับเศรษฐกิจดิจิทัลมีการออกกฎหมายมาพอสมควรนะครับความมั่นคงทางพลังงานไฟฟ้าก็มี กฎหมายคุ้มครอง PDPA ก็ออกมาแล้วกฎหมายเรื่องของ Cyber Security ก็ออกมาแล้ว
ตรงนี้อาจจะมีบางข้อ ที่สามารถทำให้ดีขึ้นกว่านี้ได้ยกตัวอย่างเช่นประชาชนเข้าถึงอินเทอร์เน็ตและเข้าใจเทคโนโลยีเราจำสิ่งที่
เรื่องไหน
World Bank
คือ
เคยสำรวจออกมาได้ไหม
ได้
<laughs> คนไทย
เขา คือเข้าถึงกับเข้าใจอีกเรื่องหนึ่ง
ยังไม่มีทักษะมากเท่าที่ควร
เขาเรียกว่า literacy เรายังต่ำ
ถูกต้องนะคะในเรื่องนี้ทำให้ดีกว่านี้ได้นะคะในขณะเดียวกัน
ครับ
PDPA เราก็มี Cyber Security Act เราก็มีก็ยังคงมี จุดอ่อนบางอย่างอยู่เหมือนกันนะเดี๋ยวค่อยเปิดให้ดูตัวเลขแต่ทั้งหมดนี้เราทำแล้วและเป็นรูปธรรมแล้วและดำเนินการกันอยู่สามารถใช้เป็นจุดแข็งได้นะคะและจุดแข็งเหล่านี้ก็ได้ดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศมาด้วยแล้วเช่นเดียวกัน
นี่ Data Center Cloud Service เนี่ยเอกชนมีการจ่อคิวลงทุนอยู่สัก46โครงการมูลค่าราว 167,989 ล้านบาท
แน่นอน BOI เนี่ยเขาก็จะเป็นส่วนงานที่เอกชนคนไหนอยากจะมาลงทุนอะไรก็มาขอรับการสนับสนุนกางออกมาเลย
นี่
เอกชนอยากลงทุนเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาเฉพาะเรื่องนี้ Data Center Cloud Service 46 โครงการมูลค่า
คือไปยื่นขอ
แสนกว่าล้าน
สนับสนุนการลงทุนจาก BOI แหละ BOI ก็เปิดเผยข้อมูลออกมาเนาะ
และส่วนใหญ่จะไปลงทุนในที่ไหนล่ะ
คือเป็นกรุงเทพมหานครก่อนแล้วก็ขยายไปยังพื้นที่สมุทรปราการชลบุรีระยองสังเกตว่าจะอยู่ใน South Eastern Seaboard
อันนี้คือส่วนใหญ่เลยมาพอๆกันไม่มีที่ไหนก่อนหลังก็จะเป็น3จังหวัดนี้เลยกรุงเทพสมุทรปราการชลบุรีระยองอย่างที่บอก
EEC ถ้าเป็นส่วนใหญ่
EEC แล้วก็มีกรุงเทพเข้ามานะคะนอกเหนือจากนั้นค่ะทีนี้มาดูเอกชนที่ลงทุนแล้วข้อมูลจาก BOI เช่นเดียวกันอ่ะ Google อันนี้เรานำเสนอกันไปล่าสุดเฟสแรกเนี่ย 35,000 ล้านจะตามมาด้วยการจ้างงานอีกประมาณ 14,000 ตำแหน่งอันนี้จากผู้บริหาร
ครับ
Google ที่บอกมา
Amazon Web Service รู้จักกันในนาม AWS นะครับ
ค่ะ
Amazon นะฮะถ้าเป็นต่างประเทศมาลงถ้าเป็นกาแฟไทยจะ Amazon นะครับ
ใช่ ออกเสียงคนละอย่าง
Amazon เนี่ยคือจริงๆการแผนการลงทุนของเขาออกมาเนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนตุ้มเดียว 200,000 ล้านแต่เขาค่อยๆทยอยลงทุนซึ่งจริงๆเนี่ย AWS มาไทยครั้งแรกน่าจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วมาประกาศแผนการลงทุนและยังคงทยอยลงทุนอย่างต่อเนื่องนะครับต่อมาคือ NextDC ของออสเตรเลียอันนี้ 13,700 ล้านแล้วก็มี
ค่ะ
Control S ของอินเดียนะครับ
อินเดีย
5,000 ล้าน มี STT GDC ของสิงคโปร์อีก 4,500 ล้าน แล้วก็ Evolution Data Center ของสิงคโปร์อีก 4,000 ล้าน
ใช่ก็คือได้เห็นแหละว่าต่างชาติเห็นศักยภาพของประเทศไทยแล้วก็เป็นข้อมูลที่ BOI ได้รับมานั่นหมายความว่าการลงทุนบางบริษัทเกิดแล้วบางบริษัททยอยลงทุน
อืม ครับ
จากยอดเงินที่ได้แจ้งไปกับ BOI นะคะสำหรับวงเงินลงทุนนี่ก็สิ่งที่รัฐบาลขับเคลื่อนค่ะในขณะเดียวกันแบงก์ชาติก็ขับเคลื่อนเกี่ยวกับ Data ด้วยเช่นเดียวกันนะคะทั้งปลอดภัยและเชื่อมโยงเพิ่มความสะดวกมากขึ้น Your Data ค่ะคือโครงการที่แบงก์ชาติร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหลายหน่วยงานนะคะเปิดตัวออกมามาทำความรู้จักโครงการนี้กันหน่อยจะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับประชาชนอย่างเราด้วยนะและผู้ให้บริการทั้งหลายด้วยนะคะ
คือโครงการ
Your Data
เป็นความร่วมมือระหว่างแบงก์ชาติกลตคปภ.และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปได้จนถึง การไฟฟ้าการประปาทั้งหมดเลยนะ
เออ ที่จริงๆ
เครดิตบูโรอะไรคือเยอะมากๆเลยนะคะ
เพราะมันเป็น loop Data ที่อยู่ในนี้เนาะ
มาประสานข้อมูลร่วมกันระบบ Your Data นะคะจะเป็น Open Data เคยได้ยินชื่อนี้มาแล้วตอนเรื่อง
อืม
Digital Wallet จำได้ไหมเป็น
ใช่
Open Data มาปลักกันข้อมูลเนี่ยลิงก์ไปถึงกันเป็นการไหลเวียนข้อมูลระหว่างองค์กรผ่านช่องทางดิจิทัลค่ะ
อ๋อ เออ
ประโยชน์มีหลายข้อเลย
ให้บริการตอบโจทย์มากขึ้นลดค่าใช้จ่ายการดำเนินการทางการเงิน ปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการเงินตรงนี้ช่วยได้หมด
ถูกต้องนะคะ
อ๋อก็เป็น Your Data ไประบบเดียว
ใช่
นะครับ
อ่ะ
ยังไงอันนี้เป็นโครงสร้าง
โครงสร้างมาให้ได้ดูกันนะคะประชาชนอย่างเรา
ครับ
อันดับแรกเนี่ยเขาก็จะ มีระยะเวลาของเขาอยู่จะมีการตั้งคณะกรรมการทำงานขึ้นมานะคะประมาณปี
อ่า
68เนี่ยก็จะมีการเชื่อมโยงข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเราเองเนี่ยต้องเป็นคนให้ความยินยอมเพราะจะมีการให้ consent ไปว่าเราพร้อมที่จะเปิดเผยข้อมูลและมันก็จะสามารถเป็นประโยชน์กับเราในภายหลังได้ด้วยนะในการที่จะไปขอสินเชื่ออย่างที่เราเคยคุยกันเรื่องนาก้าเนี่ยเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เขาประสานนะ
อ่าใช่ใช่ใช่
จำได้ไหมนาก้าก็คือให้ประชาชนสามารถขอสินเชื่อหรือว่าค้ำประกันสินเชื่อให้ประชาชนขอสินเชื่อได้บริหารจัดการการเงินส่วนบุคคลได้นะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมีแผนปี 68เนี่ยจะเป็นข้อมูลนอกภาคการเงินกันบ้างที่จะเข้ามามีส่วนร่วม
โอ้มีข้อมูลอะไรบ้างฮะ
จ่ายภาษีไง
อ้าว
สรรพากร ค่าน้ำค่าไฟไงบางทีเนี่ยไม่มี
อ่า
statement ไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนแต่ดูวินัยเรื่องการจ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ได้
ตรงเวลาไหม
ถูกต้องด้วย
ถ้าตรงเวลาก็สามารถเอามาประกอบในการขอกู้เงินได้นะ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็จะมีทั้ง DGA ค่ะการไฟฟ้านครหลวงไฟฟ้าภูมิภาคประปานครหลวงประปาภูมิภาค
อ๋อ มันยังมีข้อมูลในภาคการเงินที่จะเริ่มต้นปี 69 ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบัญชีเงินฝากการชำระเงินการชำระยอดคงค้างสินเชื่อตรงนี้จะร่วมกับธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินเฉพาะกิจหรือ SFI นะฮะผู้ให้บริการสินเชื่อภายใต้ธปท.และผู้ให้บริการชำระเงิน หลักทรัพย์กองทุนต่างๆคุณมีหลักทรัพย์และกองทุนอยู่ในบริษัทหลักทรัพย์ใดบ้างอยู่บล.ใดบ้างกรมธรรม์ประกันภัยคุณซื้อประกันความเสี่ยงไว้แค่ไหนตัวคุณมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนซึ่งจำได้ว่าเราเคยคุยกันว่าข้อมูลตรงนี้เอามาประกอบการใช้ทำธุรกรรมต่างๆได้หมดเลย
และโครงการนี้ก็สำหรับธุรกรรมทางการเงินรวมมาไว้ไหลเวียนเชื่อมโยงกันได้หมดเลยค่ะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย รองรับไปจนถึงอะไรรู้ไหม Virtual Bank ไง
ใช่ครับ
Virtual Bank ก็มาใช้ประโยชน์ตรงนี้ได้
ปล่อยกู้ง่ายคุยง่ายอนุมัติก็อนุมัติเลยไม่ผ่านก็ไม่ผ่านตรงนั้นเลย
ใช่ประโยชน์ค่ะอันดับแรกช่วยลดค่าใช้จ่ายการดำเนินงานในระบบการเงินตามปกติเนี่ยต้องส่งเอกสารไปขอข้อมูลเครดิตบูโรส่วนมากจะเป็นแบบนี้เวลาขอสินเชื่อ
ต้องมีเคาน์เตอร์ให้คนไปนั่งคุย
ไปกรอกไปอะไรก็ตาม
<laughs> ไม่ต้องแล้ว
แต่พอเชื่อมโยงแบบดิจิทัลเห็นกันได้หมด ลดต้นทุนไปแก้ปัญหาเชิงโครงสร้างในระบบการเงินได้นะคะการขอสินเชื่อง่ายขึ้น
ใช่
เราจะได้เห็นทั้งหมด
ผู้ ใช้บริการส่งข้อมูลจากหลายแหล่งให้กับผู้บริการทางการเงินได้อัตโนมัติก็กดติ๊กส่งไปเลยไม่ต้องไปปริ้นเป็นคาร์บอนอีกต่อไป
ค่ะ
สามารถเปรียบเทียบข้อเสนอสินเชื่อจากทุกที่ได้ด้วยในเมื่อคุณเข้าถึงข้อมูลเราเราเข้าถึงข้อมูลของคุณเหมือนกันในแต่ละที่เปรียบเทียบได้เลย
ใช่ ในส่วนของการขอสินเชื่อง่ายขึ้นเนี่ยนะคุณผู้ชมเพิ่มเติมนะแล้วก็ทำให้สถาบันการเงินเนี่ยได้เห็นวินัยทางการเงินของเราอ่ะได้ชัดเจนมากขึ้นด้วยนะบางคนเนี่ยไปเป็นหนี้นอกระบบไงแล้วก็อาจจะวินัยเรื่องอื่นเนี่ยไม่ดีกลายเป็นว่าค่าน้ำค่าไฟไม่จ่ายไปเนี่ยมันเห็นไง
ครับ ไปติดค่านู่นค่านี่ค่านั่นไว้ค้างชำระเกิน1เดือน2เดือน
ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ อยู่ในเครดิตบูโรแต่พอมันเชื่อมโยงกันหมดเห็นหมดเลยโปร่งใสนะคะดร.เศรษฐพุฒิ
เห็น
สุทธิวาทนฤพุฒิค่ะผู้ว่าการแบงก์ชาติบอกอย่างไร
บอกว่าเราอยากเห็นการส่งข้อมูลนี้เกิดขึ้นอย่างที่สะดวกนะครับคือในรูปแบบดิจิทัลปลอดภัยไม่มีรั่วไหลมีการดูแลเรื่องการคุ้มครองผู้บริโภคตลอดทั้งระบบต้องไม่ถูกปิดกั้นในเรื่องของค่าธรรมเนียมต่างๆต้องไม่แพงเกินไปเพราะที่ผ่านมาค่าธรรมเนียมอาจแพงเกินไปจนทำให้การไหลเวียนของข้อมูลไม่เกิดขึ้น เป็น barrier ไงเรื่องของการขอค่าธรรมเนียมในการทำธุรกรรม1 2 3 4ไปขออะไรก็มีค่าธรรมเนียมไปหมด
ทีนี้จะพูดถึงเรื่องการเชื่อมโยง Data เชื่อมโยงข้อมูลต่างๆแล้วไม่พูดเรื่องนี้ไม่ได้เพราะยังคงเป็นปัญหาใหญ่ของประเทศไทย อุดรูรั่วซะหน่อยจะ perfect มากเลยค่ะ
ขอเรื่องนี้หน่อยนะ
สถิติอาชญากรรมไซเบอร์ คนไทยยังถูกหลอกข้อมูลยังรั่วไหลอยู่และถูกโจรเนี่ยเอาไปใช้หลอกคนไทยอีกทีนึง
ช่วงสัก2ปีนี้นะ
1 มีนา 65 ถึง 30 มิถุนายน 67 ค่ะนี่
500,000 กว่าเรื่องเลยเหรอครับแจ้งความออนไลน์
ท่านสิริวัฒน์ดีพอ ใช่
โอ้
500,000 กว่าเรื่อง
575,507 เรื่อง
เสียหาย
ความ 65,000 กว่าล้านบาทต่อปีเฉลี่ยวันละ80 ล้านบาท
80 ล้านบาทต่อวันค่ะนี่คืออีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่คุกคาม ชีวิตเศรษฐกิจพังสิ้นเนื้อประดาตัวได้เลยทุกอย่างดีแล้วสร้างไปด้วยและอะไรที่เป็นรูรั่วก็ต้องไปอุดรูรั่วเหล่านั้นอย่างเด็ดขาดและทันท่วงทีด้วยนะคะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์มจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ